ข่าวนี้เนี่ยอาจจะมีกลิ่นนะคะ คุณผู้ชม
อวสานอาหารเย็น
ค่ะอาจจะมีกลิ่นนะคะกรณีที่ คุณด้วง
ครับ
ดวงฤทธิ์ บุนนาคเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นสมาชิกกลุ่มแคร์เนี่ยจำได้ไหมก่อนที่เขาจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ก็โอ้โหประกาศทวิตข้อความนะคะบอกว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐผมจะยอมเอาขี้ปาหัวสุดท้ายเขาจับมือกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็ เขาก็เลยจัดกิจกรรม ชื่อว่า Letter to Freedom จดหมายสู่อิสรภาพ Freedom to be Freedom to act เพื่อจะเปิดให้ปาอึเนี่ยนะคะสิบเอ็ดนาทีนะคะและปรากฏว่าจัดกันที่ The Mirror Art อยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งแยกหกโอ้โหเนี่ยพนักงานทำความสะอาดก็ต้องไปเตรียมนะคะคนที่ต้องยังไงนักข่าวก็ไปรอกันเต็มกันเยอะมากเลยทีนี้เนี่ยนะคะเราไล่เรียงกันอย่างนี้ว่า ก่อนที่เขาจะเข้าสู่การปาอึเนี่ยเขามีการเปิดคลิปวิดีโอผ่านหน้าจอทีวีก่อนประเด็นก็คือว่าจะพูดถึงเรื่องที่สาเหตุที่เขาเนี่ยนะคะมาทำวันนี้เอาง่ายๆก็คือว่ารับผิดชอบต่อสิ่งที่พูดไปเนี่ยแหละค่ะไปดูนิดนิดนึงไปดูหน่อยค่ะ
ครับ
เหตุผลในการลงมือทำสิ่งนี้ก็เพียงเพื่อให้ตัวผมยังเท่ากับคำพูดของผม ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมืองหรือความแค้นเคืองใดๆ ผมต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการเป็น อิสรภาพในการแสดงออกของผม Freedom to be, Freedom to act ผมได้พูดในสิ่งที่ผม
เนี่ยนะคะให้ดูสั้นๆเวลามีน้อยนะคะ
ครับ ใช้สอยประหยัด
เพราะว่าก็ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนะคะก็คือเขาก็จะอธิบายว่าไม่ได้มีความแค้นเคืองหรืออะไรยังไงสรุปง่ายๆคือว่าทำเพื่อที่จะรักษาสัจจะรักษาคำพูดทีนี้คุณผู้ชมประเด็นก็คือว่า
ครับ
ช่วงท้ายของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยนะคะไม่ใช่การจำนนต่อสถานการณ์แต่เป็นการแสดงออกด้วยความยินดีในวิธีที่ผมจะได้ลงมือทำสอดคล้องกับคำพูดของผมจะทำให้ผมกลับมาเป็นตัวผมที่ครบถ้วนสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งทีนี้ในการจัดงานเนี่ยนะทุกอย่างมันมีนัยสำคัญหมดเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตอน สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีถ้าตีเป็นแบบบนบ้านอ่ะบ่ายสาม
อืม ครับ
บ่ายสามสิบสี่
อืม
สามสิบสี่ก็คือตัวเลขการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลส่วนเวลาในการปาอึสิบเอ็ดนาทีก็คือมาจากการรวมพรรคร่วมสิบเอ็ดพรรคทีนี้ถามว่าอึเนี่ยอึจากไหน ขี้วัวค่ะนะคะเขาเตรียมเอาไว้นะคะเอ่ออึวัวเนี่ยนะคะอยู่ในถังสี่กิโลกรัมลักษณะนี้สี่กิโลกรัมนี่ก็คือว่ามาจากที่คุณด้วงเนี่ยบอกว่า
อืม
จะไม่มีวันรวมกันสี่พรรคทีนี้พอเริ่มปุ๊บนี่เขาก็ทำแบบนี้นะคะเป็นพื้นที่มีการวางแผ่นสีขาวไว้คุณด้วงเนี่ยก็ใส่ชุด
อืม
พี พี อี แบบนี้แล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันแก๊สต่างๆเพราะมันมีกลิ่นเหม็นไงไปนั่งตรงกลางสักพักนึงนะคะเออนกของนกขาวคนก็มาร่วมงานกันเพียบเลยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนใส่หมวกปิดบังหน้าตาเข้าไปคนเนี้ยถือโหลมาอันนี้เขาเตรียมมาเอง
อันนี้คือ
อ่าเขาบอกเขาเตรียมอุจจาระมาเองนะคะก็อยากจะฝากบอกบรรดานายแบบนางแบบนางแบบเพื่อไทยว่าที่ยอมรับการตระบัดสัตว์นี่นะคะมันไม่ถูกต้องอันนี้ผ่านไปหนึ่งคนแต่ข่าวไม่ไม่บอก
อืม
ว่าได้เอาที่เตรียมมาเนี่ยปาเข้าไปหรือเปล่า
ปาหรือเปล่าอืม
นะคะแต่เขาก็บอกว่าอ่ะการกระทำของคุณด้วงวันนี้ก็ถือว่ารัก รักษาคำพูด
อืม
ทีนี้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งคุณผู้ชมคนนี้นะคะเขาก็มาด้วยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณด้วงทำวันนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการละครอะ
อืม
แล้วก็อยากจะได้ยินคำขอโทษมากกว่ามันมีบางช่วงบางตอนที่เธอให้สัมภาษณ์ไปฟังกันหน่อยค่ะ
ขอโทษประชาชนด้วย ขอโทษประชาชนด้วย ไม่ขอโทษเลยเหรอคะ ละครละครเหมือนพรรคที่คุณรัก นั่งด่าฝ่ายประชาธิปไตยไม่ขอโทษเลยเหรอคะ เป็นภาคประชาชนค่ะดูเสื้อนะคะดูเสื้อ
อ๋อ
นะคะ
คือเมื่อกี้นี่มาคือได้ร่วมปาอุจจาระอะไรด้วยไหม
ไม่ได้ปาค่ะมามาอยากขอคำขอโทษจากเขานะคะ
ฮะ
ว่าสิ่งที่เขาทำอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยุยงปลุกปั่นนะคะ ให้ให้ฝ่ายประชาธิปไตยตีกันนะคะ ตอนนี้ประชาชนทะเลาะกันชิบหายเลยค่ะนะคะ มานั่งปลุกปั่นนะคะ บอกว่าเนี่ยอะไรนะ บอกด่าก้าวไกลทุกวันค่ะ ด่าทุกเรื่องแล้วถามเลยค่ะว่าพรรคที่ไปต่อต้านไอ้ไปจับมือกับลุงอะค่ะ นะคะ ทุกวันนี้แก้รัฐธรรมนูญมันยังไม่แก้เลยนะคะ มันบอกมันจะเข้าไปแก้ จับด้วยความจำเป็น ด่าทุกอย่างแล้วดูมันเห็นหัวประชาชนไหมคะ
อ่ะยังมีอีกคนหนึ่ง
ครับ
คนนี้เนี่ยนะคะใส่หน้ากากหน้าเหมือนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลยมาด้วยนะคะนี่คุณดูนะคะ ไม่รู้ใคร
อืม
แล้วก็หยิบถุงอุจจาระเนี่ยปาใส่หน้าและลำตัวของคุณดวงฤทธิ์นะคะโอ้ก็ไม่รู้ใครอ่ะนะคะไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันนะคะนักข่าวก็ถามว่าอะไรยังไงนะคะเออไปดูกันหน่อยค่ะ
ครับ
ในคำพูดของพรรคการเมือง แต่ว่าพรรคการเมืองเขาไม่ได้จริงจังกันด้วย มันก็เลยสวนทางกัน ปรากฏว่า ก็กลับกลายเป็นว่าคุณดวงฤทธิ์เนี่ย ต้องมารับผิดชอบในคำพูดของตัวเองในวันนี้ เหมือนกับว่าพรรคการเมืองเหล่านี้
ไม่รับผิดชอบเลย
เป็นการโยนขี้
อืม
ให้คุณดวงฤทธิ์ แล้วคุณดวงฤทธิ์ก็ต้องมารับขี้ในวันนี้นี่เองครับ
ครับมีเหตุผลอะไรที่พี่ถึงใส่หน้ากากของพลเอกประวิตรอะครับ
ก็เป็นสัญลักษณ์ ที่สื่อถึง
ใส่หน้ากากมาเป็นสัญลักษณ์นะคุณผู้ชมนะทีนี้เนี่ยคือเอ่อก็มีคนทั้งให้กำลังใจแล้วก็คนที่มาปาคือถ้าไม่กล้าปาเนี่ยก็มีทีมงานนะคะเขาก็จะเอ่อเอาถังอุจจาระเปียกเนี่ยเทราดลงหัวแล้วก็ลำตัวของคุณดวงฤทธิ์นะคะ
อื้อฮือ
นี่
มือแม่นด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ นะคะก็ทีนี้นะคะพอเสร็จกิจตรงนี้นะคะข่าวที่มีกลิ่นนี้เนี่ยพอจบไปสิบนาทีเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็ยืนโค้งคำนับต่อประชาชนถอดทุกสิ่งอย่างออกมีการฉีดน้ำทำความสะอาดแล้วก็ออกไปจากพื้นที่นะคะโดยไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยพูดเพียงแต่คำว่าขอบคุณไปอาบน้ำล้างตัวแล้วก็ขึ้นรถร่วมกตัญญูหน่วยปฐมพยาบาลที่เตรียมไว้ออกจากพื้นที่ไปตรวจร่างกายเพราะอะไร
เชื้อโรคไง
อึเนี่ยมันมีเชื้อโรคกันนะคะ
แบคทีเรีย
เออนี่นะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกิจกรรมปาอึกับคุณดวงฤทธิ์
อืม
โอ้โหคุณผู้ชม นี่นะ
อา ใจ ใจคุณด้วงนี้ อืม นะ คุณผู้ชม
กลิ่นตีขึ้นตานะ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ครม.เศรษฐาหนึ่งได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ตามไทม์ไลน์นะก็คือว่าจะมีการเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งคาดว่าน่าจะมีขึ้นในวันอังคารที่ห้ากันยายนตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งตอนนี้นะคะตามที่คุณเศรษฐาเนี่ยให้ข้อมูลก็บอกว่าอยู่ระหว่างประสานวันการเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นวันที่แปดหรือว่าสิบเอ็ดกันยายนแต่อาจจะใช้เวลาในการแถลงนโยบายสองวันก็ได้เช่นแปดถึงเก้ากันยาหรือสิบเอ็ดถึงสิบสองกันยาแต่ว่าก่อนที่จะแถลงนโยบายเนี่ยนะคะก็จะมีการนัดประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันพุธ ที่หกกันยายนเพื่อหารือกับสิบเอ็ดพรรคร่วมรัฐบาลในการเตรียมนะคะเตรียมการมาคุยกันเรื่องแถลงนโยบายซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดทำคำแถลงนโยบายใกล้เสร็จแล้วทีนี้วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโดยท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภานายวันมูหะมัดนอมประธานเนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องของวันแถลง นโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาด้วยท่านก็บอกว่าทราบจากทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่านางณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งมาว่าอยากได้วันแถลงนโยบายรัฐบาลเป็นวันที่สิบเอ็ดกันยายนเพราะว่าถ้าหากเป็นวันที่แปดกันยายนเนี่ยมันอาจจะไม่พร้อม
ครับ
เพราะถ้าจะประชุมวันดังกล่าวต้องส่งเอกสารนโยบายรัฐบาลมายังสภาตั้งแต่วันที่สี่กันยายนเนื่องจากสภาต้องออกหนังสือนัดสมาชิกล่วงหน้าห้าวัน ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูหะมัดนอมทาท่านก็บอกว่า จะนัดประชุมวิปสามฝ่ายเพื่อเตรียมความพร้อมในวันที่เจ็ดกันยายนเวลาบ่ายสองโมงโดยประมาณนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะตามไทม์ไลน์ต่างๆแต่ทีนี้คุณผู้ชมกลับมาที่เรื่องของรายชื่อคณะรัฐมนตรีนะคะอย่างที่บอกว่าหลังจากที่ปรากฏออกไปเนี่ยมีสองรายชื่อที่ตอนแรกเนี่ยตอน
อืม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ในในโผก็คือคุณพิชิตชื่นบานแล้วก็คุณไผ่ลิกคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็มีการออกมาถอนตัวนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องหลายคนตั้งคำถามสังคมตั้งคำถามเรื่องของคุณสมบัติก็ถอนตัวไปก่อนส่วนคุณไผ่ลิกเนี่ยนะคะจากพลังประชารัฐที่ก่อนหน้านี้เนี่ยติดโผว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ปรากฏว่าก็ไม่มีชื่อในในนี้เหมือนกันนะคะเอ่อก็ทำให้โควต้าของพลังประชารัฐเนี่ยจากสี่เหลือสามแต่ว่าทีนี้นะคะ
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยนายกเศรษฐาก็ยืนยันว่า โควต้าเนี่ยจะยังเป็นของพรรคพลังประชารัฐคือยังไม่ได้แต่งตั้งใครเข้ามาแทนที่นะคะก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติก่อนก็เช่นเดียวกับนายพิชิตชื่นบานที่ถอนตัวไปก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัดเจนทั้งสองคนต่อนะคะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรเพราะยืนยันว่าโควต้าทั้งสองคนยังอยู่ค่ะ
อืม
ยังอยู่ครับอันนี้เราผมไม่แต่งตั้งใครเข้าไปนะครับก็ยังท่านยังไม่แน่มีความไม่แน่นอนทางด้านคุณสมบัติท่านก็เลยแบบเพื่อ ประโยชน์ของประเทศชาติจะได้เดินต่อไปได้ในแง่ของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีได้เพื่อที่จะบริหารจัดการแผ่นดินได้ ผมว่าก็ก็ขอขอบคุณครับแล้วให้ไปตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งทั้งสองท่านนะครับ
รวมถึงโควต้าของเพื่อไทย
ใช่ครับยังอยู่ครับยังยังไม่ได้มี ระยะเวลาหรือกำหนดตัวบุคคลไว้ที่จะมาทดแทนหรือยังครับ
ท่านครับความไม่แน่นอนเรื่องคุณสมบัติเนี่ยถ้ามีการเสนอเข้าไปใหม่เนี่ยสองคนที่มีชื่อก็ยังมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับเมื่อไหร่มีความแน่นอนตรงนี้ก็ก็ยังเก็บที่ไว้ให้อยู่ครับ นะครับ
สำหรับการเสนอชื่อเนี่ยฮะจะรอปรับพร้อมกับครม.ชุดใหม่หรือว่าจะ พอตรวจสอบเสร็จแล้วจะเสนอไปเลยครับ สองคนที่หายไป
จะจะเย็นๆนิดนึง คำถามต่อ
กรณีนายคุณพิชิตชื่นบานนะครับที่ตอนแรกมีชื่อใน สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับตรงนี้ที่ไม่เข้าตำแหน่งก็เพื่อลดแรงกดดันเรื่องข้อครหาคุณสมบัติด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ท่านยืนยันนะครับท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามีคำมี มีข้อติงมาเยอะมีข้ออะไรท่านก็ไม่อยากทำให้คณะรัฐมนตรีของเราเนี่ยลำบากใจนะครับก็ขอขอบคุณท่าน แต่เดี๋ยวก็ขอดูไปก่อนนะครับ
นักข่าวใจร้อนนะ
อืม
ก็บอกว่าถ้าตรวจสอบคุณสมบัติทั้งสองคนเสร็จแล้วเนี่ยจะเสนอเลยไหมเพิ่มเติมเลยไหมหรือปรับคณะรัฐมนตรีเลยไหม
ใช
ใจเย็นๆ
่
ทีนี้นะคะคือการทำงานเนี่ยของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าก็มีพรรคร่วมถึง สิบเอ็ด พรรคนะคะนักข่าวก็ถามว่ามีความหนักใจไหมเพราะว่าต้องประสานงานกับพรรคร่วมทั้ง สิบเอ็ด พรรคแล้วก็มีความหลากหลายนะคะคุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่หนักใจเพราะว่าทุกพรรคทุกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยตระหนักดีถึงปัญหาเร่งด่วนของบ้านเมืองที่จะต้องแก้ไขนะคะ